ใครอะ ขออนุญาตนะคะ อ๋อรองเท้าขาดนะ รู้ว่าตรงนี้จะเป็นตรงที่มีคนอยู่ เป็นผู้หญิงเหรอวะ ใต้ต้นไม้ต้นนั้นอะต้นไทร อ๋อมเจออีกแล้วนะกับต้นไทรเนี่ย ผมจะเข้าไปใกล้ๆนะ หนูขออนุญาตเข้าไป กราบไหว้แม่นางได้ไหมคะ สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะภารกิจนี้ก็คือเดินป่าเช่นเคยเลยนะคะก็ขอบคุณพี่พี่ FC นะคะที่รอชมรอรับฟังกันนะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่รอชมคลิปเกี่ยวกับโชคกับลาภเนาะอ๋อมก็มา ขอโชคขอลาภให้พี่ๆนะคะครั้งนี้ก็มาเดินป่าครั้งนี้ก็คือ มาขอหวยเช่นเคยนะพี่ๆก็ อุ้ย มาถึงก็เจอปลวกเลยนะ ใต้ต้นไม้โอเคพี่ๆเดี๋ยวออมขอเดินทางก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดคลิปให้พี่ๆดู ระหว่างทางเนาะ ก็ เฮ้ย เสียงเหมือน มีคน คุยกันในป่านะ ผมก็เดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะพี่ๆก่อนที่จะเปิดคลิปให้พี่ๆได้ รับชมรับฟังกันก็คือเดินมาได้สักระยะแล้วเพราะว่าอ๋อมนะตั้งใจที่จะเก็บแบตไว้นะ แบบเก็บแบตเตอรี่ไว้เพื่อที่จะเดินทางเข้าป่าลึกนะมันต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรทีนี้อ๋อมไม่อยากเปิดคลิปทำให้พี่ๆเสียเวลาในการรับชมรับฟัง ในฉากในตอนเด็ดๆนะ เสียงจักจั่นเยอะมากพี่ๆไม่รู้ว่า หน้านี้นะ จักจั่นนั้นเริ่มแบบว่าไอ้นี่หรือยัง โอเคค่ะ เดี๋ยว ออมขอตัว เดินทางก่อนนะแล้วเดี๋ยวพอใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ออมจะเปิดคลิปให้พี่ๆได้ดูกันนะ ตอนนี้นะไปแบบไม่มีเป้าหมายนะพี่ๆแค่หวังว่าจะเข้าไป ขอพรกับ ต้นไม้ยักษ์ต้นไม้ใหญ่ในป่า ในหุบเขานะเจ้าที่เจ้าทางในป่าในเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามีที่ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์บ้างนะ สิ่งที่ออมเจอมาโดยตลอดใต้ต้นไม้ใหญ่ก็คือจะเป็นพ่อปู่นะแล้วก็จะเป็นคุณลุงรักษาป่าท่านหนึ่งนะที่ไปเจอที่น้ำตกแห่งหนึ่งเนาะอันนี้ออมมาอีกป่าหนึ่งนะไม่รู้ว่าป่าแห่งนี้จะมี ที่ไหนอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย พี่ไงอ๋อมฝากพี่ๆนะ เป็นกำลังใจให้อ๋อมในการทำคลิป นี้ด้วย แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้อ๋อมอีกหนึ่งช่องทางไป support กันนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เสียงจักจั่นดังมาก ดังจนแบบว่า ลั่นป่านะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรใดๆเลย ก็ รู้สึกว่าจะเดินทะลุมาเจอถนนหนทางนะ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง พี่ๆดู อุ๊ย สะดุดไม้อุ้ยมีคนมาไอ้นี่ด้วย โห ป่าลึกแล้วก็ไกลมากพี่ๆ หรือว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่คนมาขับวิบากกันไหม ทุกคนดู มี อะไรอะ รอยนะรอยล้อรถนะเอาคิดว่าน่าจะเป็นรอยรถนะ น่าจะเป็นรอยงูนะ ก็ คิดว่าที่แห่งนี้น่าจะไม่ธรรมดาน่าจะมีคนสัญจรไปมาอย่างแน่นอนนะดูจาก บริเวณรอบๆป่าแล้วเนี่ย เจอ เศษซากขนม เศษซากอะไรต่างๆคนน่าจะมีเส้นทางขึ้นไปนะ อ๋อมคิดว่าบริเวณเนี้ย ไม่น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะอ๋อมว่ามันจะเป็นการรบกวนท่านนะใช่ถ้าท่านยังสิ่งสถิตอยู่แถวเนี้ย อ๋อมมองว่า จะ มันไม่เหมาะแก่การ เป็นที่พักอยู่อาศัยนะเพราะว่า อ๋อมว่า ต้องมีรถสัญจรไปมาแน่นอนพวกวิบากขับเสาร์อาทิตย์อะ แปลกประหลาดมาก ตรงอื่นไม่ไหม้นะไหม้เสาเดียว ไม่รู้ว่าเป็นต้นไม้ ไม่รู้ว่าเป็นมายังไงนะ อ่ะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเผื่อมีหวยนะปลวกกำลังจะขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆเลยนะ ป่านี้จะเป็นดงไผ่ล้วนๆนะ ไม่รู้ป่านี้เรียกว่าป่าอะไรนะพี่ อากาศเย็นมาก <coughs> อากาศเย็นมากๆเลยนะ เดี๋ยว จะขอนั่ง อุ้ย เจอรองเท้า ของใคร พี่ออกขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะ ตรงนี้ออกมาเดินนะไม่มีแหล่งน้ำนะพี่ คน ไม่รู้ว่าเป็นรองเท้าใครอ่ะ ขออนุญาตนะคะ อ๋อรองเท้าขาดนะ รู้ว่าตรงนี้จะเป็นตรงที่มีคนอยู่ จะมีคนพักอาศัยอยู่ที่นี่ไหมแต่ว่าที่นี่ไม่มีน้ำนะพี่ๆมันเป็น พื้นที่แห้งแล้งนะ ผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีสัตว์ป่า <coughs> ไม่มีสัตว์ป่าแล้วก็ ไม่มีคนนะ หรือเปล่า โอ๊ย เจอต้นไม้ใหญ่หลายต้นอยู่นะพี่ๆอุ้ยเหมือน ต้นนี้ก็สูง อ๋อมจะมีดวง พี่ เสียงมัน คนยิงอะไรเหรอเหมือนเสียงปืนเหมือนเสียงระเบิดอะ สูงไม่ปลอดภัยแล้ว ผมว่าเจ้าที่น่าจะอยู่ไม่ได้นะถ้ามีการรบกวนอยู่แบบนี้นะ ทุกคน ได้ยินเสียงมันออกไหม ทุกคนได้ยินเสียงมันออกไหม จะลองขึ้นไปดูนะ เสียงมาจากไหนอะ คน เอาว่าเสียงน่าจะมาจากด้านบนอะ หรือว่าด้านบนมีคนหรือเปล่า เมื่อกี้นะผมกำลังจะเดินลงนะแต่ตอนขึ้นไปนะไม่เจอใครนะ หรือว่าเป็นเสียงของนายพรานหาสัตว์ป่าแต่อ๋อมมองว่า บริเวณเนี่ย ไม่น่าจะมีสัตว์ป่านะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำพี่ คนเดียว พี่ เจอเหมือนคนใส่ชุดสีชมพู ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ไหนวะไปไหนแล้ววะ จะไปใกล้ๆนะ พี่ เจอมันหรอไหม อยู่ใต้ต้นไม้นะ เป็นผู้หญิงเหรอวะ ใต้ต้นไม้ต้นนั้นอะต้นไทร อ๋อมเจออีกแล้วนะกับต้นไทรเนี่ย ผมจะเข้าไปใกล้ๆนะ เป็นผู้หญิงนะพี่ๆลักษณะเป็นผู้หญิง ผมอยากเดินออกไปข้างหน้ามากเลยผมไม่รู้ว่าเขาเห็นอ๋อมหรือเปล่านะ ทำไมถึง ยืนนิ่งขนาดเนี้ย เป็นคนหรือผีกันแน่แล้วอยู่ข้างต้นไทร หรือเป็นเจ้าแม่อะไร จะไปใกล้ๆให้พี่ ให้เห็นกันนะ คนโบราณเหรอ ทำไมมาอยู่ตรงต้นไทร สวัสดีค่ะ ท่านเป็นใครคะ เฮ้ย ออกว่าทรงนี้ผีแน่ๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือว่าเป็น แม่นาง ต้นตะเคียน ต้นไทรต้นนี้นะ อันนี้เรียกว่าต้นไทรนะพี่ๆไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ โอ้ ยืนนิ่งมากแล้วออมสังเกตนะตั้งแต่ออมเดินมานะ เมื่อจังหวะที่ออมเจอนะนางยืนอย่างเงี้ยตลอดเลย โห ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่านะ พอดีอยากทราบว่าเป็น ท่านเป็นผีหรือว่าเป็นคนคะหรือว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคะ ทุกคน ไม่ตอบนะ อุ้ย เริ่มกลัวแล้วอะ รู้สึกว่าเขานิ่งแปลกๆอะ ตั้งแต่เดินป่ามาไม่เคยเจอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรยืนแบบเนี้ยพี่ๆ ไม่เคยเจอใครยืนนิ่งขนาดเนี้ย ปกติจะมีคนเข้ามาพูดคุยด้วยตลอดไม่ว่าจะเป็นคนหรือผีนะ หรือว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อันนี้เป็นสิ่งแรกที่ออมเจอที่แบบว่ายืนนิ่งขนาดเนี้ย ออมจะซูมให้พี่เห็นชัดๆนะ ทุกคนนิ่งมาก แล้วเขาไม่พูดอ่ะ เขาไม่ตอบด้วย ท่านเป็นผีป่าแถวนี้หรือเปล่าคะหรือว่าเป็นคนคะ เฮ้ยเขาตอบแล้วพี่ๆ เขาบอกเขาอยู่ที่นี่ อ๋อท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่นี่ใช่ไหมคะ เจอแล้วนะแต่ว่าเป็นผู้หญิงนะพี่ๆเสียงเป็นผู้หญิงนะลักษณะคล้ายผู้หญิงใส่ผ้าถุงนะ หรือว่าเขาเป็นคนลับแล ท่านใช่คนลับแลไหมคะ
ข้าอยู่ในต้นไม้ต้นนี้
อ๋อ อยู่ในต้นไม้ต้นไทรนี้เหรอคะ โอ้พี่ๆ เหมือนแบบที่ออมคิดไว้เป๊ะเลยนะคือวันนี้ออมตั้งใจที่จะมาขอโชคขอลาภให้พี่ๆ FC นะวันนี้ก็ได้มาเจอแม่นาง ที่สิงสถิตอยู่ในต้นนี้นะ ออมไม่รู้ว่าจะต้องเรียกแม่นางว่าอะไรแต่ว่าท่านสิงสถิตอยู่ในต้นไทรอ่ะพี่ๆ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ๆสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะว่าออมไม่รู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบประเภทนี้เนาะออมต้องขอโทษพี่ๆ FC ด้วยที่ใช้ภาษาไม่ถูกต้องนะเพราะว่าออมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเรียกแม่นางว่าอะไรนะ ก็เดี๋ยว ออมจะขออนุญาตเข้าไปกราบไหว้ท่านนะแล้วก็เดี๋ยวจะ ขอโชคขอลาภมาฝากพี่ๆ FC นะ ออมไม่รู้ว่าท่านจะให้หรือเปล่าแต่ว่ายังไงแล้ว ได้มาแล้วออมจะขอพรกลับบ้านสักข้อก็แล้วกันเนาะแบบขอให้ตัวเองปลอดภัยหรือว่าขอโชคขอลาภฝากพี่ๆ FC เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวออมขออนุญาตตั้งกล้องแล้วจะเดินเข้าไปหาแม่นางก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเข้าไป กราบไหว้แม่นางได้ไหมคะ ทุกคน แม่นางหน้าตาสวยมาก สวยแบบ สวยอะทุกคน
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
โอ้ อ๋อพอดีหนูมาเดินป่าค่ะแล้วตั้งใจว่าจะมาหาที่พักใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะแล้วบังเอิญเดินมาเจอแม่นางค่ะ หนูเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ หนูอยากจะถามแม่นางว่าแม่นางอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
นานแล้ว
โอ้ ถ้าหนูจะถามอะไรแม่นางอีกสักข้อได้ไหมคือหนูอยากรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้มีอายุนานเท่าไหร่แล้ว
อายุเกือบ100 ปี
โอ้อายุเกือบ100 ปีนะแสดงว่าไม่ถึง100 ปีนะพี่ๆ อันนี้อ๋อม มาขอ โชคขอลาภให้พี่ๆ FC ได้ พิจารณากันเอาเองเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมกัน อ๋อมจะไม่ได้ขอแบบตรงๆกับแม่นางนะแต่ว่าอยากให้ พี่ๆ FC พิจารณา เอาเองเนาะ แล้วมีใครเอาอะไรมาถวายให้แม่นางบ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีเลย
โอ้ โอเควันนี้อ๋อมไม่ได้พกอะไรมาเลยนะปกติเดินป่าจะพกของกินแต่ว่าวันนี้อ๋อมลืมเอาขนมลืมเอาน้ำมาเลยนะเพราะว่าตั้งใจว่าจะมาแค่แป๊บๆนะ งั้นเดี๋ยว รอบหน้าหนูจะเอาผลไม้เอาน้ำขนมมาถวายให้กับ ท่านนะคะ
ได้
ต้นไม้มีรอยขีดเขียนด้วยพี่ๆ จะเป็นการรบกวนไหมคะถ้าหนูจะขอสำรวจต้นไม้ที่แม่นางสิงสถิตอยู่ หรือว่าแม่นางห่วงที่หรือเปล่าคะหรือว่าสามารถ บอกหนูได้นะคะ
ได้ดูได้เลย
อ๋อ แม่นางให้เราไปดูต้นไม้ได้นะพี่เดี๋ยวอ๋อมจะพาพี่ๆนะคะสำรวจ ต้นไม้ต้นนี้นะที่อ๋อมมาเจอแม่นาง อ๋อมไม่รู้นะว่าแม่นางออกมายังไง เข้าไปยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะแบบหายตัวได้เหมือนกับพ่อปู่ที่อ๋อมเจอหรือเปล่าหรือว่าแม่นาง พักอาศัยบริเวณนี้อ๋อมก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไหนนะ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ พี่ๆอ๋อมต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนนะว่าอ๋อมเป็นคนตรงๆนะถ้ามาขอหวยก็คือจะมาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เลยนะ อยากให้พี่ FC นะได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะ โอเคเดี๋ยว จะเดินอ้อมไป ยันต้นไม้ที่ อ๋อมจะไปสำรวจนะ เฮ้ย พี่ เมื่อกี้อ๋อมกลับเดินหันหลังกลับมาเอากล้องนะ แป๊บเดียว แค่เสี้ยววิเลยที่อ๋อมเผลอคุยกับพี่ FC ไปเมื่อกี้ แป๊บหนึ่งนะ เหมือนเจอสิ่งนี้พี่ๆ เหมือนมีคนเอาแป้งมานะ แสดงว่าต้องมี เหตุการณ์ที่แบบว่ามา ขอหวยที่นี่นะ อ๋อมคิดว่าคงไม่มีใครเอาแป้งมาใช้ในป่าแน่นอนนะนอกจากมาขอหวยถูต้นไม้นะ ไม่รู้ว่ามีพี่ๆ FC คนไหนคิดเหมือนอ๋อมหรือเปล่าหรือว่า คิดแตกต่างกัน เดี๋ยวขอ เดิน สำรวจต้นไม้ก่อน ไม่รู้ว่าแม่นางเข้าไปยังไงกลับไปยังไงนะหรือว่าแม่นางไม่รู้ว่าแม่นางอ้างตัวหรือเปล่าอันนี้เราไม่ชัวร์นะ ยังไงเราก็ให้เกียรติเขาโดยการขออนุญาตเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้ว่าใช่พื้นที่ของนางหรือเปล่า คนต้นนี้แหละ เฮ้ย พี่มันมีอะไรอะ บึ้งเหรอเขาเรียกว่าตัวอะไร ผึ้งเหรอ ต้นไม้ใหญ่มาก ไม่ถึงกับใหญ่ถึงเท่าต้นไม้ที่พ่อปู่อยู่นะพี่ๆแต่ต้นไม้ต้นนี้มีลักษณะที่สวยงามนะ สวยงามแบบว่า เป็นเหมือนต้นไทรแบบผู้หญิงอะออกแนวแบบมีอะไรอะต้นไทรอะมีสายแบบเนี้ยพี่ๆย้อยลงมานะสวยงามนะแต่ที่ ต้นที่พ่อปู่สิงสถิตอยู่ที่ออมไปเจอน่ะ ต้นนั้นน่ะจะ ไม่มีรากไทรนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันไหมที่ ท่านเป็น ผู้ชายแล้วต้นจะ เป็นผู้หญิง อาศัยอยู่ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปยังจุดที่แม่นางยืนเมื่อกี้นะ ผมไม่รู้ว่าแม่นางยืนได้ยังไงนะ นี่ พี่ๆ เหมือนเขาไม่ได้ยืนตรงหินนะที่ออมเจอ ออมเจอออกมาจากตรงนี้ คือออมว่ามันน่าจะยืนไม่ได้นะตกแน่เพราะว่ามันเป็นทางชันอะ หรือว่าท่านลอยได้นะผมไม่รู้นะ ก็ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะถ้าคนไม่เห็นกับตาก็ไม่เชื่อนะพี่ๆ โอเคค่ะพี่ๆอ๋อมก็ เดินสำรวจต้นไทรได้สักแป๊บแล้วก็ไม่เห็น วี่แววว่าแม่นาง ต้นไทรเมื่อกี้จะออกมาอีกนะมาโผล่ให้เห็นแค่ตอนที่อ๋อมเดินเลยแล้วก็พออ๋อมหันหลังอ๋อมก็ไม่เจออีกแล้วอะ ไม่รู้ว่านางออกมายังไงนะ ปกติแล้วอะถ้าอ๋อมเจอ ต้นอื่นนะที่อ๋อมไปเจอท่านพ่อปู่นะเขาจะหายตัวให้เห็นกับตาเลยแต่แม่นางคนเมื่อกี้นะอ๋อมไม่รู้ว่าท่านออกมายังไงเป็นมายังไงไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่านะ เดี๋ยวอ๋อมจะขอเดินทางกลับแล้วพี่ๆเพราะว่าแบตอ๋อมใกล้จะหมดแล้วนะ ก็เดินเข้ามาป่าครั้งนี้ก็ถือว่า ไม่ได้ไกลมากแต่ก็ ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะ ตอนแรกผมคิดว่าป่าแห่งนี้จะไม่มีอะไรแล้วนะดูสังเกตแล้วเหมือนจะมีคนสัญจรไปมามีเส้นทางมีรอยเท้าคน มีรอยรถนะมีเศษขนม อะไรต่างๆน่าจะเป็นของพวกนายพรานที่เข้ามาในป่าแห่งนี้นะ ก็ถือว่ามาครั้งนี้ก็ไม่เสียเที่ยวนะพี่ๆก็ถือว่าได้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกรูปแบบหนึ่งนะไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผีหรือเป็นอะไรนะก็ยังไงฝากพี่ๆนะคะช่วย พิจารณาให้อ๋อมหน่อยว่าท่านคือใครนะ แล้วก็ โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆท่านเลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้อ๋อมในการทำคลิปด้วยนะคะเดี๋ยวครั้งนี้อ๋อมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนเดี๋ยวจะมืดค่ำแล้วพี่ๆ ก็ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่รอรับชมรับฟังคลิปของ อ๋อมแล้วก็ติดตามคลิปนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้อ๋อมในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ